ป๊าดมาหลายแท้หลายแท้ โอ้ย โอ้ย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  ใหญ่แห้งใหญ่แห้งป๊าดหลาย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  กลับบ้านก่อนจะควง ไม่ได้ ไม่ได้ ปาดบักม่วงบักม่วงบักม่วงได้กินบักม่วงแล้วพี่น้องบาดนี้เฮ็ดเก็บเห็ดกะบ่ได้เก็บเห็ดกะบ่ได้ได้กินบักม่วงปาดมีแตะลูกบักย่างไงมีแตะลูกบักย่างไง ปาด ปาดมีแตะลูกบักย่างไงเลยพี่น้อง ปาดลูกนี้ก็เหลืองลูกนี้ก็เหลือง ปาดลูกเหลืองอุ้ยสุกหลายลูกเลยตัวนี้ปาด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  แม่เฮาสิปีนต้นม่วงได้จังไดบาดนี้ กระต่ายเห็ดกะบ่ได้ แม่มันจะเนี่ยสิ เก็บเห็ดบ่ได้บาด โอ้ย สิไป สิไปปีนต้นบักม่วง ปาดปาดปาดพี่น้อง ปาดอ่ะ พี่ต้นบักย่างไง ปาดพี่น้องมีแตะลูกบักย่างไงปาดมีแตะลูกบักย่างไงบ่ โอ้ยอยากกินละบาดหิวข้าวพี่น้องเอ้ย ตายข้าว มาป่ามาเก็บเห็ดก็บ่ได้เห็ดพี่น้อง ปาด อืม หวาน อืมหวานแฮงพี่น้องหวาน อืม อืม อืมตายข้าว อืม สิตายข้าวพี่น้อง อืม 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 เหลียงเอ้ยเลยอยู่พี่น้อง สุกดีตะนายสุกดีตะนาย อย่าหล่อตัวไผบอกหิว กินข้าไต่ต้นปะเนี่ย อืม เปลือกบ่กิน อืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะทุกคนนะเดี๋ยวคลิปหน้าไปไหนไปเจออะไรนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ เฮาต้องย่างลัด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  ค้างกลับบ้าน อืมแซ่บ มาป่ากับพ่อบักม่วงเนาะมาเก็บเห็ดก็ได้ จากบักม่วงผู้ใด จากบักม่วงผู้ใด ลักกินเลยพี่น้องปีนขึ้นต้น อืม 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 แซ่บแซ่บ กลับบ้านกลับบ้าน เก็บบักม่วงกลับบ้านก่อน กลับบ้าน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  มาหาของกินในป่า เอาอะไรดี มีผักกระเฉดพร้อม โอ้ยผักกระเฉดแก่แล้วมีแต่ยอดผักกระเฉด มีแต่ยอดผักกระเฉด เนี่ย นี่เด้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 ผักกระเฉดนะ มาเก็บเห็ดบ่ได้เห็ด มาเก็บเห็ดบ่ได้เห็ด ได้ทั้งยอดกระเฉดได้ทั้งหน่วยผักกระเฉดมา ผักบ่นี่ แกะ กับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง นี่ วิ่ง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  โอ้ my god ที่นี่มันที่ไหนกัน โอ้ ไทยแลนด์หรือเปล่าเนี่ยทำไมของกินเยอะแยะจังเลย โอ้ my god amazing โอเค กลับบ้านกันดีกว่า ได้เต็มแล้ว อุ๊ย ดอกไม้เฮีย ดอกไม้เฮีย ไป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  ปาด ดอกรัก ดอกรักเพียงดอกรักบ้านเฮาเลย ปาดงามเลยตัวนี้ บักม่วงก็ได้กระตาหนึ่ง นี่ก็ดอกรัก ปาดมีแต่ดอกงามๆ ดอกงามๆ ดอกสวยๆ ดอกงามๆค่ะซันนี่ ป้าดดอกรักบ้านเมืองแขกเลยพี่น้อง ข่อยมาหาเก็บบักม่วง เอ้ยมาหาเก็บเห็ดแต่ได้บักม่วง แล้วก็ได้ดอกรัก กับอินทผลัม งามอยู่เนาะ แต่ว่าบ่คือบ้านเราเท่าใดวะ แต่สวยสวยสวย ป่าดงพงไพร อันนี้ไข่มันนะนี่พี่น้อง คือจั่งไข่คนบ่นี่
ดีเจต่าย
คือเป็นตาฮักแท้ล่ะผู้สาวผู้ใดคือเป็นตาซังแท้น้อ